คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลก เพราะนี่คือ 8 Max muaythai
ได้คู่ชิงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ 4 Man Tournament ของเรานะครับเป็นการวัดกันระหว่างคองโกกับฝรั่งเศสมวยซ้ายยักษ์นะครับคนหนึ่งสูง 195 คนหนึ่งสูง 194 คู่ที่ 6 ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
เอาละครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 นะครับในศึก Max Ultimate ของค่ำคืนนี้นะครับเป็นการปะทะกันระหว่างยอดนักชกไทยดีกรีแชมเปี้ยนจากรายการเดอะแชมเปี้ยน muaythai ตัดเชือกฉายาจอมศอกขมังเวทจะมาปะทะกับยอดนักชกชาวสหรัฐอเมริกาครับ
วันนี้เราอัญเชิญแชมป์มาถึง 3 คนด้วยกันนะครับก่อนที่จะทำความรู้จักกับแชมป์ของเราต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้มีทั้งแผลแตกมีทั้งน็อกเอาท์สปอนเซอร์แจกตังค์อีกแล้วครับ
ครับสำหรับแผลแตกและน็อกเอาท์ครับสนับสนุนโดยบริษัทค่าบีบ็อกซ์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
แจกกันยับนะฮะแจกกันยับครับผมเอาละครับคู่นี้เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินก่อนกันเลยกันคุณผู้ชมครับ Ladies and gentlemen, this fight a war between Thailand and America. Introducing first our fighter fighting out of the blue corner, 30 years of age, training at Imminent Air Gym. Fighting out of America tonight, very skilled, very experienced, holding a good solid professional record, 55 professional fights, 40 victories. Very good indeed.
ครับผมและนักชกในมุมน้ำเงินครับจะเป็นชาวประเทศสหรัฐอเมริกาส่งตรงจากค่าย Eminent Air ในวัย 30 ปีครับฝีมือก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับล่าสุดก็ดวลกับนักชกดีกรีแชมป์อย่างขั้นเทพ MTM Academy ได้อย่างสูสีครับมาพร้อมกับสถิติการชกนะครับชก 55 ไฟต์ชนะ 40 ไฟต์แพ้ 13 ไฟต์ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศสหรัฐอเมริกาสังกัดค่าย Eminent Air โอกิเนียนจอเป้
ออกมาพ่อแม่พี่น้องขอเสียงหน่อย Ladies and gentlemen, here's your warrior fighting out of the blue corner tonight, representing the US of A. Let's hear it for Ognian Tope!
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงเป็นชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์มาพร้อมกับฉายาจอมศอกขมังเวทและเป็นแชมเปี้ยน muaythai ตัดเชือกรุ่นน้ำหนัก 60 กิโลกรัมในวัย 29 ปีครับ
And his opponent, ladies and gentlemen, a Thai warrior fighting out of Buriram.
Also known as the magical elbow. Be warned of those magical elbows, ladies and gentlemen. They have knocked out a lot of good fighters in the past. He is now 29 years of age and currently also the Max Grand Prix champion at the 60 kilogram weight division, holding a professional record of 68 professional fight, 50 professional victories.
นักชกในมุมแดงของเราครับ ชกมาแล้ว 68 ไฟท์ชนะ 50 ไฟท์แพ้ 16 ไฟท์ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดง จากจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดค่ายนลินทร์เจริญเลิศ บ้านเพชรเคสุเลียนพัทยา
เสียงหายไปไหน เสียงหายไปไหน Ladies and gentlemen, the Max Grand Prix 60 kilogram champion, fighting out of Thailand, fighting out of Buriram. Let's hear for this warrior, บ้านเพชร เค สุเหลียน พัทยา
เราได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Four Man Tournament แฮมซ่าเอ็นโกโตครับกับเอเรียนรูบิตก่อนที่จะไปชมคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เรามีแม็ก
เป็นมวย Ultimate นะครับ
อันติเมตนะครับ บ้านเพชรเคซูเหลียนพัทยา หรือว่าบ้านเพชรนรินทร์เจริญเลิศนะครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์ The Champion muaythai ตัดเชือกครับเจอกับออกิเนียนท็อปพิกนะครับหรือว่าออกิเนียนอิมิเนนแอร์จากอเมริกาครับ
ครับผมน่าสนใจครับคู่นี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นคู่ใน Four Man Tournament ครับแต่ดีกรีก็ดีกรีระดับแชมป์เหมือนกันครับ เพราะว่าบ้านเพชรเคสุเหรียญพัทยา หรือว่าบ้านเพชรนรินทร์เจริญเลิศนั้น คือเจ้าของเข็มขัดแชมป์ The Champion muaythai ตัดเชือกนะครับ ก็ในรุ่น 60 กิโลกรัมนะครับคู่นี้ ชื่อจริงของบ้านเพชรก็คือนายรังสรรค์พูนสังครับ หรือว่าเจ้าหนึ่งนะครับอายุ 29 ปี มาจากตำบลสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ชกมา 68 ครั้งชนะ 50 เสมอ 2 แพ้ 16 ครับ แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายนรินทร์เจริญเลิศของคุณสุมิชชานรินทร์เจริญเลิศ มีคุกกิ๊กสิทธิยอดธงครับเป็นเทรนเนอร์ และที่เห็นอยู่นี่นะครับ ที่เรียกว่าเป็นจอมขมังเวทคนหนึ่งก็เพราะว่านี่ครับมีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่ทิมนะครับ
หลวงปู่ทิม
นี่ห้อยอยู่นี่ที่มาทั้งที่ห้อยคอทั้งที่หน้าผากทั้งที่มงคลนั่นนะครับ
มงคล
นั่นคือผง
ผงพลายกุมาร
พลายกุมารนะครับพลายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่ระยองนะครับ
หลวงปู่ทิม
อ่ะส่วนคู่ชกครับ ออร์แกเนียนโชปิกนะครับหรือว่าออร์แกเนียนอิมิเนนแอร์นักชก อเมริกาสาย เชื้อสายเซอร์เบียนะครับเชื้อสายเซอร์เบียอายุ 30 ปีครับ ชกมา 55 ครั้งชนะ 40 เสมอ 2 แพ้ 13 ครั้ง ซ้อมอยู่ที่ค่ายอิมิเนนแอร์ของทนายต่อยครับคุณสมบูรณ์นิรุติเมธี ก็มีสุริยาชอวีโก้ครับเป็นเทรนเนอร์ให้ครับ
โอ้แล้วดูลีลาการไหว้ครูของแกครับ ต้องบอกว่าอ่อนช้อยทีเดียวครับ โอ้โห แฟนมวยนั้นตบมือให้ลั่นสนามเลยครับ
ครับขอบคุณครับค่ายอิมิเนนแอร์ก็ ออร์แกเนนโทปิกเนี่ย
กรรมการ
ออร์แกเนนโทปิกนี่ก็เคยมาโชว์ลีลาการไหว้ครูให้ได้ประทับใจมาแล้วครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคล นี่ครับสุริยาชอวิโก้นะครับฝ่ายน้ำเงิน
สุริยาชอวิโก้ ครับถอดมงคลให้กับออร์แกเนนโทปิกครับ
เป็นเทรนเนอร์ของออกิเนียนนะครับ
ส่วนบ้านเพชรนี่แหมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ มาทั้งอาจารย์มาทั้ง เครื่องรางของขลังปลุกมาเพียบครับ
นี่ครับ ชมหน้าของกรรมการประภัยประเทศนะครับกรรมการผู้ว่าบนเวทีส่วนให้คะแนน3ท่านครับอัศดาวุฒิพิลาวันพงศักดิ์แป้นละม่อมแล้วก็ธันวุฒินองรองอนุสรณ์ครับ
ครับและเช่นเคยครับผู้สนับสนุนแนวรางวัลพิเศษในการแข่งขัน 8 Max muaythai ครับคาบีบล็อกและตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาครับสนับสนุนในเรื่องของการคู่มวยที่น็อกเอาท์นะครับส่วนปุ๋ยไอโอนิกนะครับผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลกครับ สนับสนุนในเรื่องของแผลแตกนะครับแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
ครับนั่นคือผู้ให้การสนับสนุน Max muaythai ครับ ความมันระดับโลกที่ตอนนี้นั้นเราถ่ายทอดสดไปยัง 40 ประเทศทั่วโลกนะครับ ได้ชมกันฟรีๆ โอ้โหทักทายด้วยซ้ายหน้าเลยครับบ้านเพชร
ออร์กิเนียน เป็นมวยลำหักลำโค่นดีครับเป็นมวยต้นจัดครับจริงๆแล้ว เป็นมวยที่ออกหมัดได้หนักแน่นรุนแรง หนักต่อยแรงครับ
พยายามจะขยับแล้วก็จะใช้ฮุกซ้ายนะครับแต่บ้านเพชรนั้นรู้ครับ วางขวาวืดโอ้ย
โอ้โห นี่ครับขวาหลุดแล้วต้องระวังให้ดีครับบ้านเพชร เพราะว่าออร์กิเนียนแกรอจังหวะบวกสวนอยู่แล้วครับ
ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตกของออกิเนียนนั้นไม่ธรรมดาครับ รอจังหวะให้บ้านเพชรนั้นหลวม บ้านเพชรพยายามขยับหาช่องหาจังหวะเจาะล่างก่อนครับ
นี่ครับอยากดู muaythai แท้ๆไม่ว่าจะเป็นฝีมือจากนักชกไทยหรือว่าฝีมือจากนักชกต่างชาติครับมาชมกันที่นี่ครับ Max muaythai รับรองได้ว่า
โอ้
ไม่มีเอาฝรั่งมายำหรือว่า
เอาครับ
เอาคนไทยมาให้ฝรั่งยำ ทุกคู่มาจากการผลแพ้ชนะทุกคู่ครับเกิดจากฝีมือแท้ๆครับ
เอาละครับฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงของออกิเนียนบ้านเพชรเบียดเข้าไปโอ้ยศอกขวาของบ้านเพชรโดนเข้าไปถึงกับปักทีเดียวครับแต่ออกิเนียนแกยังเฉยๆ
หนักเลย ตามเข้ามา ตบฮุกซ้าย บวกแล้วตอนนี้เตะซ้ายสูงหลุดแล้วเจอแข้งขวาเลยครับหน้าเต็มหลัง
โอ้ ได้เลือดเลยครับศอกขวาของบ้านเพชรเมื่อกี้นี่ออกิเนียนเลือดซึมเลยครับ หยดลงมาเป็นทางเลยครับ
เจอศอกซ้ายอีกแล้วไม่ได้บวกศอกอีก ศอกและมีแผลแตกที่บริเวณเหนือศีรษะนะครับ เลือดไหลออกมาที่บริเวณหน้าผากแต่ยังไม่มากนะบ้านเพชรเริ่มได้ใจแล้ว หมดยกแรกสักก่อนครับความมันรออยู่พักกันสักครู่ก่อนครับ เป็นคู่ Max อันติเมทนะครับ แล้วก็เพิ่มดีกรีความมันด้วยลุ้นโบนัสได้ด้วยครับ
ที่สำคัญนั้นบ้านเพชรศักดิ์ศรีแชมป์รายการเดอะแชมเปี้ยน muaythai ตัดเชือกครับ
ครับ
มาดูภาพช้านี่ครับทักทายด้วยซ้ายก่อนเลยครับ โอ้โห ออกิเนียนโดนกินฟรีไปเลยแต่นี่เอาคืนเหมือนกัน
ลูกนี้ทำได้สวยครับกิเนียน้
โอ
แต่ดูศอกของบ้านเพชรครับนี่ครับ
นี่ครับจังหวะนี้ครับศอกขวาโอ้โหเฉือนเลยครับ ไป
ศอกนี้ครับเรียกเลือดจากออกิเนียนมาได้ครับ ยกสองครับออกิเนียนเดินยิ้มยิ้มออกมาจากเวทีจากมุม ไม่กลัวอยู่แล้วครับออกิเนียน
บ้านเพชรเบียดวางซ้าย
แต่ สายหน้าทำได้ดีครับ บ้านเพชร ออกิเนียนสลับเข้ามาแทงซ้ายบ้านเพชรดักด้วยศอกซ้ายเหมือนกัน ตัดล่างออกิเนียนเตะซ้ายสูง
เพชรขยับเข้าไปฮุกซ้ายแล้วก็วางแข้งขวา
ออกิเนียนโยกมาเตะขวาสูง บ้านเพชรเข้ามาโอ้เจอหมัดของออกิเนียนเลยเตะซ้ายโอ้ยัดเข้าด้วยโอ้มันเอาคืนได้ทันควันเหมือนกันครับบ้านเพชร
เอา พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับออกิเนียนรอจังหวะฮุกซ้ายก่อน แล้วก็วางแข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาโอ้ย
อ้าว เตะได้ครับแต่ว่าเอากิเนียนก็จับแล้วเตะล่างตัดล่างสลับแล้วแทงซ้ายด้วย เกี่ยวเอาลงไปอีกได้ใจครับออกิเนียนวันนี้
โอ้ดูครับ
บ้านเพชรเนี่ยเป็นแชมป์ในพิกัด 60 กิโลกรัมครับวันนี้ชกที่ 61 กิโลกรัมครับ
โอ้ยแข้งขวาของออกิเนียนเตะขวาต่อยขวาอันตรายจริงๆครับดูครับบ้านเพชรโดนเข้าไป อ้าวแทงขวาแทงซ้ายคืน
เข้ามาเอากิเนียนก็แทงซ้ายได้เหมือนกันครับสักบ้านเพชรพยายามจะหมุนศอกกลับนี่นะไม่สนแล้วก็เดินเบียดเข้าไป
เอาละครับแรงกายออกิเนียนเป็นมวยที่มีแรงกายแข็งแรงแข็งแกร่งครับวางซ้าย ดูแต่ยังแก้ตัวได้ทัน
เข้ามาบ้านเพชร ซ้ายสูง เข้ามาสาวหมัดเจอเอากิเนียนเตะขวา ตัดล่างตบฮุกซ้ายครับเข้าลำตัว
ดูครับอาวุธของ
ศอกขวาของออกิเนียนครับ
ออกกิเนียนนั้นออกมือเน้นๆเลยครับโอ้แต่บ้านเพชรมีศอกล็อกล่าง การแยกออกมา
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ ปานเพชรได้หลักได้เรียกออกกินก็ได้ลูกหนักลูกแรง เดินเบียดเข้าไปปานเพชรก็ศอกซ้ายดักไว้เพื่อจะตามศอกออกกินหลบทัน ซ้ายสูงเจอเลยครับนี่พอเตะวุ้นเจอแข้งขวาเลยครับ
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเหมือนกันครับออกิเนียนดูครับล็อกในตีตีโอ้โห
อย่ามาหมุนอย่ามาหันหลังให้อย่างนี้ ปานเพชรเดินเข้าไปสลับแขนขวา เบียดมา เตะขวาสูง
โอ้ยโดยเฉพาะแข้งขวาของออกิเนียนดูครับ
เอาได้เสียแน่ครับได้เสียอย่างนี้พักกันสักครู่ กลับมาที่ Max สเตเดียมอีกครั้งครับ คู่ Max อัสเตเมคู่นี้2ยกที่ผ่านมาการันตีความสนุกได้อยู่แล้วครับแม่แลกกันได้สนุกจริงๆครับ ต่างฝ่ายต่างปักหลักแลกกันหนักๆแรงๆนี่คืออาร์เกเนียนท็อปิกหรือว่าอาร์เกเนียนอิมิเนนแอร์ครับลูกศิษย์ของทนายต่อย
นี่ครับจังหวะฮุกซ้ายโอ้โห ต่างฝ่ายต่างฮุกครับ แล้ววางแข้งขวาโอ้โห จังหวะวางแข้งขวาของออกิเนียนนั้นทำได้ดีครับและนี่ครับศอกขวา โดนเหมือนกันครับบ้านเพชร
ส่วนนี้โดนใจ ครับ นี่อันนี้ต้องบอกว่าโดนใจครับแหมกองเชียร์ชาวต่างชาติชาวจีนนะวันนี้มีมาชมกันในเวทีหนาตาเลยทีเดียวครับ ยก ที่3นะครับมาลุ้นกันอีกยกหนึ่งดูว่าคู่นี้มีลุ้นจะได้ถึงโบนัสหรือเปล่าครับ
คู่นี้หมด3ยกก็หมดเลยนะครับไม่มี sudden death ครับเพราะไม่ใช่มวยรอบนะครับ
โอ้
เอาโอ้ย
ทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับเดินเบียดเข้ามาตบฮุกซ้ายมาเพชรจับในเอาไปก็สู้เข่าหักมา
โอ้
เสียหลักลื่นล้ม
เอา
ปานเพชรเตะโดนเอาไปจับแล้วยกเททิ้ง
เอาคืนเหมือนกันครับออกิเนียน บ้านเพชรเกี่ยวแล้วคืน
เตะขวาตบมา ปานเพชรเอาไปจับแล้วแทงปานเพชรยกขึ้นเอาไปจับหักมาปานเพชรขึ้นขวาเข้าไว้
จังหวะหักของออกิเนียนนั้นบ้านเพชรแทงด้วยเข่าขวาเลยครับ บ้านเพชรเปลี่ยนเข้ามาแทงขวาแล้วล็อกในล็อกในแล้วตัดล่างตัดล่างครับโอ้ย
ขวาสูง ตีตัดเจาะหน้าขาดอกนี้สวยครับ โอ้สถานการณ์เกมมันจะพลิกผันอีกแล้วครับตอนนี้ โอ้บ้านเพชรฮึดมาได้ดีเอาพี่ต้องพยายามจะกู้สถานการณ์กลับมาให้ได้ครับจับได้ได้ไหม
โอ้ย สนุกจริงๆครับ อ้าว ออกิเนียนเบียดเข้าหาอีก
เดินต่อครับเดินได้แล้วความพยายามแต่ไปต่อย บ้านเพชรแทงไปเอาเล่นขึ้นเข่าซอย
พยายามจะเปลี่ยนไปออกแข้งนะครับบ้านเพชรสลับแล้วแทงออกิเนียนเบียดเข้าไป พยายามวางวืดแล้วเจอแข้งขวา
ซ้ายสูง มาวุ้นเจอของเรา บ้านเพชรตบขวาก็ไม่โดนแต่ว่าเอาเนี่ยจับแล้วซอยเข่าก็ยังได้ไม่จะแจ้งเหมือนกัน
ออกิเนียนเบียดเข้าหาอีก
ลูกขายย้อนแล้วก็ออกเนียนเตะขวาว่าไปบ้านเพชรเตะขวาเดินมาซ้ายออกเนียนเอาเนี่ยจับในตีตี ยังไม่ ขาดครับเกมยังคู่ขี้สูสีบ้านเพชรสลับเข้ามาเตะขวาไม่ได้ต่อยขวา เอาที่นี่กลับมาแทงซ้ายบ้านเพชรพยายามจะตัดล่างหักเอาที่นี่แม่เสียหลักครับเสียหลัก
เสียหลักเสียเหลี่ยมเอาว่ากันต่อ ขยับแล้วแทงออกกิเนียนพยายามจะใช้เหลี่ยมครับ
บ้านเพชรแก้มาดีครับยกนี้ไม่เตะสูงเลยครับ ไม่เปิดโอกาสให้เอากินได้เกี่ยวขาจับในแทง ยาหักไปโอ้ย
เออ
ล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันเลยอย่างนี้
ออกกิเนียนเบียดเข้ามา
อาคาลูกพักไปสักทีครับออกกิเนียน
บ้านเพชรแทงขวา ออกกิเนียนตบด้วยซ้ายเจอแข้งซ้ายของบ้านเพชร
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โห
นี่ครับภาพช้าในยกที่ผ่านมาเกมเดือดจริงๆครับ ออกกิเนียนพยายามจะฮึดสุดแรง แต่ว่าบ้านเพชรก็ดักจังหวะได้ดีครับแล้วลูกนี้แหมเดินเข้าไปชนเข่าซะดีอะไรออกกิเนียน ดูครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่เลยครับดู คู่นี้ยังมีลุ้นถึงโบนัสด้วยนะครับดูว่าจะได้โบนัสหรือเปล่า เอาละตอนนี้ผลการตัดสินอยู่บนเวทีแล้วครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับ คู่นี้ทำเอาทั้งสนามเดือดไปหมดแล้วขอเสียงเชียร์อีกสักครั้งครับ แม่มันสุดยอดจริงสำหรับคู่นี้นะครับเป็นศึก Max Ultimate เรามีการลุ้นรางวัลโบนัส Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. โบนัสทั้งคู่ครับ Bonus for both fighters 5,000 baht. And now, after three rounds of action, and the winner is Red Corner! บ้านเพชรแกสุเลียนพัทยา from Thailand. มันสุดยอดจริงครับคุณผู้ชม อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะนี่คือศึก muaythai ความมันระดับโลก นี่คือ 8 Max muaythai